ใครชอบกินหอยนางรมสดๆ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แอนมีข้อมูลที่มีประโยชน์มาเล่าให้ฟัง หอยนางรมไม่ว่าจะสดหรือว่าสุกนะ ต่างก็เป็นอาหารทะเลที่หลายคนชอบ ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เนื้อสัมผัสที่นุ่มละมุน และยังมีคุณค่าทางสารอาหารอีก เลยไม่น่าแปลกนะที่คนทั่วทุกมุมโลกจะชอบกินหอยนางรม ซึ่งคลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะ มาดูบรรยากาศค่ะ การกินหอยนางรมสดๆริมทะเลนะคะ ตอนนี้แอนอยู่ที่ประเทศอเมริกา และทริปนี้นะคะแอนมีโอกาสมาเที่ยวที่รัฐวอชิงตัน ก็เลยจะพาทุกคนมากินหอยนางรมสดๆที่นี่นะคะ ทั้งฝั่งนี้นะเป็น West Coast นะคะ หรือว่าเป็นฝั่งทะเลแปซิฟิกนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า สภาพแวดล้อมและระบบนิเวศที่หลากหลายเนี่ยส่งผลให้หอยนางรมแต่ละชนิดนะคะ มีรสชาติลักษณะและขนาดที่แตกต่างกัน
ซึ่งแหล่งที่มาของหอยนะคะ แล้วก็ทะเลแถบไหนเนี่ยมีอุณหภูมิเฉลี่ยเท่าไหร่ มีสัตว์น้ำอะไรอยู่ในแถบนั้นบ้าง ทุกอย่างนะคะล้วนส่งผลต่อรสชาติของหอยนางรมทั้งสิ้น เพราะตัวหอยนางรมนะคะ จะกรองน้ำทะเลและดูดสารอาหารของน้ำทะเลนั้นๆมา จึงส่งผลให้รสชาติเนี่ยแตกต่างกัน โดยที่อเมริกานะคะ มีข้อมูลที่คนบอกต่อกันมาว่า ถ้าเราจะกินหอยนางรมที่เติบโตทางธรรมชาติ แนะนำให้กินในช่วงหน้าหนาว หรือในช่วงเดือนที่มีอักษรภาษาอังกฤษตัว R อยู่ในเดือนนั้น นั่นก็คือเริ่มตั้งแต่เดือน September ไปจนถึง April นะคะ ก็คือกันยายนถึงเมษายนนั่นเอง เหตุผลเพราะว่าช่วงนั้นนะที่อเมริกาจะมีอากาศหนาว ส่งผลให้น้ำทะเลนะคะ มีอุณหภูมิที่เย็นขึ้น แล้วก็เป็นช่วงผ่านการวางไข่ของหอยนางรมมาแล้วนะทำให้หอยนางรมเนี่ยมีเนื้อสัมผัสที่เต่งตึง รสชาติดีนะคะ แล้วก็ปลอดภัยในการกิน ส่วนช่วงซัมเมอร์เนี่ยไม่แนะนำให้จับหอยนางรมที่อยู่ทางธรรมชาติมาทานสดนะ เพราะว่าช่วงที่น้ำทะเลอุณหภูมิร้อนขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่หอยนางรมเนี่ยวางไข่ ตัวเนื้อหอยเนี่ยนะก็จะเหี่ยวๆ แถมอุณหภูมิน้ำทะเลนะคะที่สูงขึ้น อาจจะทำให้น้ำเชื้อที่หอยปล่อยออกมาเนี่ยมีการปนเปื้อนของแบคทีเรีย ไม่ปลอดภัยนะคะ ที่จะรับประทานสดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นฟาร์มเลี้ยงที่เขามีการควบคุมอุณหภูมิดีๆ มีมาตรฐานรักษาความสะอาดและความปลอดภัย เราก็สามารถกินได้ตลอดทั้งปีค่ะ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะเอาอะไรเข้าท้อง เราควรรู้แหล่งที่มาที่ไป ไม่ใช่ว่าเสียเงินแล้วยังต้องมาเสียสุขภาพ เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าตามใจปากอยากกิน ผลที่ได้มันจะไม่คุ้มเสียกันนะคะ